สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เข้าปีใหม่แล้วครับ หลังจากปีเก่าผ่านไปกับปีใหม่เข้ามาครับ ปีหกห้าเข้ามาแล้วก็ มื้อนี้ก็มายามมองครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อในปีใหม่นี้ครับ ขอให้มีความสุขหลายๆครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ก็ มายามมองแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับยามมอง อยู่หนองนี่ครับหนองยาวหน้าบ้านนี่ครับ มาพร้อมกับอากาศหนาวครับมื้อนี้อากาศลมหนาว มื้อนี้บ่เคยได้ใส่แล้วครับมื้อนี้ก็มาใส่ มองเจ็ดเส้นครับมองห่างจากน้อยอยู่ครับมองเจ็ดเส้นก็มาใส่ลองเบิ่งครับ ใส่ก็ยากมันหนาวโพดบ่มันลมโพดก็ใส่ก็ยากครับป้าก็บ่ใครเล่นหรอกครับหน้า มันลมหลายครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับมองเจ็ดเส้นครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาแล้วครับพี่น้องให้พี่น้องร่ำรวยทุกคนเด้อครับ มีป้าแล่นมาเนาะลมหนาวจังซี่พี่น้อง บ่ได้หาคลิปมาหลายมือหลายเว้นนะครับเป็นเกือบ ถึงเดือนแล้ววะนี่ครับ มื้อนี้ก็เริ่มลงมาใส่มองมึงครับว่า มีป้าสิ แล่นบ่มื้อนี้ครับ มองห่างครับ มองเจ็ดเซน ยังไงก็มือม่วงให้เด้อมื้อนี้ก็สิเว้าอยู่สองภาษาครับภาษาเขมรภาษาลาวเนี่ยครับ ก็ เว้าให้ พี่น้องฟัง ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกมาจมให้พี่น้องฟังอีกแล้วครับ คันถือก็ใครแน่คันบ่ถือก็จมอยู่ นี่ โอ้ยครับนี่ครับ กกลักอ่ะ ยามเลยก็พอเลยนะครับอืมอู้ ครับ ปลาตองปลาตองครับพี่น้อง นี่ หมายแรกครับ อืมโอ้ มันแห้งเลยวะ ได้แล้วหนึ่งตัว ก็มาย่ำ ไปอีกครับมาลุ่น อีกอย่างเนาะหนักๆอย่าง โอ้ ติดใหม่ตัวนี้ครับ ที่ว่าจะถึกปลาตัวนี้ อืมไม่ยังนอนโอ้เกาะมองมันครับ อ่ะป่ายังเนอะส่ง ดึงมองอยู่ครับ ดึงมองยุบยุบยุบอยู่ไปลุ้นเบิ่งกันอีกป่ายังนอนนี่ครับ ไก่บันไดเนาะนี่เนาะถึก เรียกกันตระดิเฮ้ยบาดกันตระดิเฮ้ย ยุบยุบยุบอยู่ ส่งสัญญาณมาอยู่ครับพี่น้อง อาจจะมีอีกว่าตัวหนึ่งสองตัวอีก โอ้ฮะฮะเห็นนี่แหละครับพี่น้องเห็นแล้ว นั่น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 ข้างหน้านี่ป้ายยังน้อนี่ เห็นหัวดิ่มเงียบยุบอยู่ โอ้ โอ้ป้ายยังนี่ คือโบเมนปลาโต้ดอกครับดิ่มแบบนี้ โอ้ปลาปลาเก่งครับพี่น้องปลาเก่ง โอ้นี่น้องนี่มีปลาเก่งด้วย โอ้โบเมนปลาเก่งเหรอครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้องปลาตะเพียน เกี่ยว นี่โอ้ ปลาตะเพียนตัวงามๆอยู่พี่น้อง นี่ ได้ตะเพียนวันโตโตได้ตะเพียนติดเอ้ยอะละอ่อละอ่อไอ้มาพี่น้อง เอาโอน เออ มื้อนี้ก็ได้เหือใหม่เด้อครับพี่น้อง ได้เหือใหม่ที่ เอฟ ซี เพิ่น ซื้อให้ครับ เอฟ ซี จาก ประเทศนี้ประเทศสหรัฐเพิ่นแหละครับพี่น้องเพิ่นได้โอนเงินมาให้หมื่น หมื่นกว่าบาทเลยครับให้ซื้อเหือครับให้ซื้อเหือใหม่ ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อครับ ที่เพิ่น โอนเงินมาให้ซื้อเหือครับ ลำใหม่เรื่องบางใหญ่เลยครับเพิ่น เพิ่นโอนเงินมาหนึ่งหมื่นกว่าบาทมันนี่ก็ผมก็ ไปซื้อเหือได้ เจ็ดพันห้าครับ ขอบคุณล็อกกี้อีสานเด้อครับพี่น้อง ล็อกกี้อีสานครับเพิ่น เพิ่นมีน้ำใจใจบุญคนใจบุญอีกคนหนึ่งครับเพิ่น นี่ครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนบ้านปลาตะเพียนเด้อ โอ้ลมกับพัดเหือไปครับ อยู่ในกับบ้านปีตู้เฮ้ย มือบ้านใต้บ้านปีตู้ โอ้เกี่ยวขี้ลายจังเนาะ เดี๋ยวเราแต่ตะเพียนรุ่มร้อนนะ เป็นยังไงเด้อพี่น้อง เอ้ย ปลดมองก่อนโอ้ลมกับพัด ปลดมาได้เลย ลมพัดลมพัด เออเอาอีกแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ ปลาตองครับพี่น้อง โอ้สามตัวเลยครับ มองห่างได้สามตัวแบบพอแล้วเศร้าแล้วครับ นี่ครับ ถึงเกี่ยวคัก เออมองลอยจังซี่เลยพี่น้อง คันถือเนี่ยมันเกี่ยวขี้ไล่ครับติดขี้ไล่ มองลอย มองก็คือม่วงนั่นแหละครับพี่น้องม่วง ม่วงก็มอง มื้อนี้ก็มาจมมา จมให้พี่น้อง ฟังอีกแล้วครับ นะมันเคยติดเยอะเนาะ ไอ้น้องคือจัง ดินเยอะอีกครับดินอีกอยู่ครับ ยึกยึกอยู่ ยึบยึบ คุณเห็นอีกแล้วครับพี่น้องเห็นอีกแล้ว อยู่กุกลักคุณครับ เออฝ่ายยังเนาะครับ ก็เห็นอยู่ครับ เป็นป่ายัง โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ลาตอง นี่ครับพี่น้อง อ่าถึกอีกแล้วครับนี่ อืมครับ ปลาตองเด้อพี่น้องถึกปลาตอง ไตรสลัดอ่ะ อืม อันไตรสลัด อืม อู้ รุมนาคลังนะฮะ เกี่ยวแห้งพี่น้อง ปลาตองอู้ ลุ่มเลยเขาพัดเขาฟังครับเพื่อน ก็ต้องอ่ะ เกี่ยวครับพี่น้อง ก็ถือแต่เกี่ยว ปลาตะเพียนก็เกี่ยวแห้งครับ ยังอีกลังนึงเออ หัวหนึ่งอีกครับพี่น้อง หัวหนึ่งอีกสิมันบ่ หัวนี้ก็ได้ สี่โตครับ สี่ สี่ตัวปลาห้างครับ ตัวงามๆอยู่ครับ เป็นมองเจ็ดเส้นครับ อืมเกี่ยวแห้งเนาะ ติดโอ้ลมแห้งแต่เนาะ โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วนี่นี่ ถึงอีกแล้วครับ เอ้ ปลาตองครับ เราติดเฮ้ยบ้านมาตูติเฮ้ยบ้านไทยสลัดเด้อ ปลาตองครับ ภาษาเขมรก็เอิ่นไตรสลัด บ้านไตรสลัดติดมาตูติเฮ้ย สลัดก็รุ่มเดียวแล้ว โอ้ลม เที่ยวกับสัตว์ตุ ลมสิพัดเหือไปก้นแล้วครับพี่น้องเนี่ยเบิ่น อันโอ้ ลมเหมือนลมแห้งโพด ยาม เช้ามากอะลม พัดวิวเลยครับ สัตว์สัตว์เออ เมียนติดเว้ย โอ้เกี่ยว หาเป็นครับ กูมองบ่ทันเลยพี่น้อง จะได้มันล่มคักแท้วะ อืม โอ้เหือสิพัดไปก่อนล่ะ นี่ ลมแห้งพี่น้อง อู้อีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่ ถืออีกตัวตัวนี้ครับ ไปสลัดดิเฮ้ย นี่ ไปสลัดเออ อืมลมเลยเนาะ มันลมแบบนี้กู้มองกันยากครับ ว่าเพื่อมาสิมุนเบิ่นนะ อ่านแนมเห็นอีกแล้วครับ เคยจะเฮ้ยหนูข้างมูหนูซอซอนน่ะ เออ โอ้แต่ปีตู้ แต่ปีตู้เด้อนี่ ครับมันนี่สองตู้นี่ใส่ติด ถึกสองตู้เลยมือนี่มึงนี่นี่ครับ นี่ดินอยู่ โอ้ล่มเลยครับ นี่ครับ นี่สองตัว โอ้ สู้ลมมาได้แล้วพี่น้อง ลมไม่ได้คักลมแน่แท้วะ ยอรสัตตุ เพื่อก็ ปิวไปก่อนครับ นี่ ปลดป้าบัดจะบ่ได้เลยครับ โอ้ปลดบด ปลดป้าแล้วครับลมแห้งโพด กูไปก่อน อู้น่ะ ก็เห็นอีกแล้วครับข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยที่เฮ้ยที่เฮ้ย อู้ข้างหน้าเนี่ย มันจะโตสองตัวบ่ตัวเดียว แนมไปคือยังเห็น สอง อีกแล้วอีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่มองนี่สองตัวอีกเป็นคู่กันเลยครับ นี่ มองนี่ถือเป็นคู่ นี่ครับ เออ นี่ โอ้ สิปลดป้ากันอะไรลมนี่พัด ครับ เป็นยังไงเอา เงื่อนที่พัด ไปก่อนนะครับ ลมเลยลมคักแท้เนาะ เฮียลนะเฮียลคลังเลย ได้ไปปลดอยู่เฮือนไปแล้ว กดอยู่นี่บ่ได้ล่ะครับ ปลดอยู่นี่บ่ไหว โอ้ปลาเก่งปลาตะเพียนบ่เห็นมี แต่ปลาตองเลยพี่น้อง มีอีกบ่ เห็นติดเว้ย อ่าคะแนนเคย เออตึกแม่นี่ใหญ่คัก อืมลมก็ลมโพด พูดป้าว่าได้เหือสิไปก่อนครับ นี่ก็ถึกอีกแล้วครับ โอ้มือนี้ก็มานคักครับพี่น้องม่วน รู้เลยกันเลย อะม่วงตรบไตรเจีย มื้อนี้ได้ปลาตองไปลาบนะครับพี่น้อง บ่ลาบก็ก้อยก็ได้ครับ ปลาตองก้อยก็แซ่บ ลาบก็แซ่บโอ้นั่น โอ้มีข้างใต้อีกตัวพี่น้องปลาหยังเนาะ เออนี่ ปลาอีกสองตัวอีกครับนี่ คักมาแน่แท้เนาะพี่น้องมื้อนี้ บ่เห็นครับอยู่ลึกๆพุ่น เออ ลมไหมพัด เพื่อเข้าป่าเลยพี่น้องโอ้ อ่าลมแห้งจังซี่ก็กูมองก็ยากครับ เฮือมันสิพัดไปก่อนครับ ปลดปลาก็ปลดบ่ได้บ่ทันครับ ตึกคักแท้ๆแล้วมื้อนี้นะ อื้อ นี่ ข้างใต้ข้างเทิงก็มีครับ อื้อ อืม นี่พี่น้อง คึกคักคึกแน่เด้อ พี่น้องเบิ่งครับ มาที่กู้มานำปลด มานำเรื่อยๆครับลมพัดแห้งโพด เดี๋ยวเอาบ่อยู่ครับเอาเหือบ่อยู่ ก็เลยกู้ ถึงป้าเลยครับมาปลดอยู่บ้านนี่แหละครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ยามมองก็แล้วล่ะครับมันคัก มีแต่ปลาเลยครับพี่น้อง นี่ ก็ ในช่วงปีใหม่นี่ก็ให้ให้พี่น้อง ปีหกห้าครับช่วงปีใหม่ปีหกห้าก็ให้พี่น้อง มีแต่ความสุขหลายๆเด้อครับคิดสิ่งใดขอให้ มุ่งมาปรารถนาครับ หม่องใดที่บ่ดีบ่งามก็ให้ไปครับ ให้ผ่านพ้นไปครับปีเก่าครับ ครับปีใหม่มาแล้วก็ให้มีแต่แนวใหม่ๆดีๆ มาหาพี่น้องเด้อครับให้พี่น้องโชคดี มีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดขอให้มุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับ ขอให้โชคดี ขอให้ชีวิต มีแต่ความสุขครับ สุขสมหวังดังใจคิดขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ